อ้าว สวัสดีค่ะ กลับมากันอีกครั้งตามคำเรียกร้องนะคะ กับคันตกหมึกซูโม่ บี บี คิว นะคะ กระแสตอบรับสุดยอดมากนะคะ ที่ถ่ายเป็นชุดไว้นะคะ สองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ นั่นลูกค้าหลายคนก็แบบ request มาว่าพี่ผมอยากได้คันแยกได้ไหมครับ รอกผมมีแล้ว อ้าว หนูก็จัดให้นะจ๊ะ ได้มาอีกแค่สิบคันเท่านั้นนะคะ กับคันตกปลาหมึกนะคะ เป็นคันกาไฟสองท่อนนะคะ ค่ายหมาป่านะคะ เป็นรุ่นซูโม่ บี บี คิว นะคะ ตัวนี้เขาจะมาแทนตัวไอกะยูเลกานะคะ ก็ถ้าถามหนูหนูว่า blank ตัวใกล้เคียงกันนะคะ แต่รู้สึกตัวนี้จะสวยกว่ารุ่นยูเลกาเยอะนะคะ คือเก็บงานมันเนียบขึ้น แล้วก็ blank เนี่ยจากที่เห็นนะคะ คือเป็น blank กาไฟวง เห็นเงาเงานี่ไหมคะ เนี่ยมันเป็นวงไปเลยนะคะ ไปจนถึงปลายเลยนะคะ เพิ่มความเหนียวให้คันขึ้นเยอะมากนะคะ มันไม่ไม่ย้วยนะคะ ก็เหมาะสำหรับตีโยพวกไซส์สองนะคะ เบอร์สองอะไรอย่างเงี้ย หนึ่งจุดห้า ตีได้นะคะ หมายถึงว่าเราสามารถตีที่มันใหญ่ขึ้นได้พวกเบอร์ สองจุดห้า อะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเอาตัวยูเลกาไปตีเบอร์สองเนี่ย บางทีปลายมันอ่อนมากนะคะ รุ่นนั้นจะเป็นรุ่นแรกเลยที่เขาผลิตมา อ่า ถ้าถามหนูหนูว่ารุ่นนี้สวยกว่ารุ่นเดิมเยอะนะคะ เป็นของปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ ความยาวเดียวนะคะ แปดฟุตหก สองท่อนนะคะ เป็นคันที่ผลิตมาเพื่อตกปลาหมึก ไอกะโดยเฉพาะนะคะ ใส่สายนะคะ อ่าเล่นโยหมึกนะคะ เบอร์สองถึงสามจุดห้านะคะ แล้วก็สาย พี อี ศูนย์จุดหกถึงหนึ่งนะคะ นี่น้ำหนักเหยื่อที่เหมาะสมก็หกถึงยี่สิบสองกรัมนะคะ ความยาวแปดฟุตหก สองท่อนสวยๆนะคะ จะเป็นสีดำขลิบแดงนะคะ ด้ามแต่ง โคตรหล่อนะคะ ด้ามแต่งทรงพุดเดิ้ลนะคะ แล้วข้อสำคัญก็คือได้ resist แต่งด้วยนะคะ resist แต่งนะคะ ไกด์เป็นไกด์ซิกนะคะ สองขาแบบเท่ๆนะคะ เป็นสไตล์ Japan นะคะ ดูไฮโซมากนะคะ และข้อสำคัญคือราคา ต่ำกว่า ตัวยูเลกานะคะ ตัวนี้จะอยู่ที่ได้โปรนะคะ จริงๆราคาแรกมันอยู่ที่สองเอ่อพัน สองร้อยเก้าสิบบาทนะคะ ราคาแรกนะ แต่เนี่ยหนูได้มาอีกแค่สิบคันนะคะ แล้วทางลูกพี่สั่งจัดโปรให้ลูกค้านะคะ ช่วงนี้ไม่รู้คึกอะไรนะคะ คึก TikTok นะคะ คึก TikTok นะคะ จัดโปรไปเลยนะคะ ตัวนี้เท่านั้นนะคะสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะคะ ไม่ว่าจะดูมาจากทาง TikTok นะคะ ทาง YouTube หรือทาง Facebook ร้านนะคะ แคปชื่อรุ่นมาชื่อคลิปนี้มาเลยนะคะ ซูโม่ บี บี คิว คันตกหมึก จัดโปรไปเลยเหลือคันละ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ จัดแค่สิบคันเท่านั้นนะคะ อี เอ็ม เอส ครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ไม่ว่าคุณจะ สั่งกี่คัน เราไม่ เราไม่มีจำนวนจำกัดนะคะ อยากจะสั่งสามคันห้าคันก็ได้นะคะ ค่าส่งครั้งละหนึ่งร้อยบาทนะคะ easy นะคะ แต่ขออย่างเดียวนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ ทางร้านไม่ทำเก็บเงินปลายทางนะคะ เพราะว่า ของหาเยอะเหลือเกินนะคะ เหนื่อยใจไปตามเก็บกลับมานะคะ ขอเป็นแบบลูกค้าที่พร้อมดีกว่านะคะ แล้วก็ไม่เสียหายกันทั้งสองฝ่ายเนาะ ทางร้านเราส่งจริงแน่นอนของถึงไวแน่นอนนะคะ ถ้าไม่มั่นใจกดมาดูที่ Facebook Fanpage ร้านนะคะ อ่า Facebook Fanpage ร้านร้าน HaThaiFishing Sukhumvit 85 นะคะ แล้วก็กดดูทางฝั่งรีวิวนะคะรีวิวเพจซึ่งมี เยอะนะคะ เราทำมานานนะคะ เราก็ส่งจริงส่งจังนะคะ อันนี้ก็รีบมาอัปเดต อัปเดตช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้ลูกพี่คึก TikTok นะคะ ก็ใครที่เป็นแฟนคลับอยู่แล้วนะคะ จัดด่วนนะคะ หาคันตกหมึกดีๆ สักคันในราคาที่จับต้องได้ หนูว่าตัวนี้เป็นตัวเลือกที่ดีนะคะ เนื้อแบงค์ดีนะคะ เหนียวอยู่นะคะ เหนียวอยู่ แล้วก็ข้อสำคัญคือตัวนี้จากที่หนูสัมผัสมาเขามีความแข็งกว่ารุ่นแรก นิดนึง คือที่หมายถึงแข็งเนี่ยมันจะแข็งช่วงปลายนิดนึงนะคะ ข้อดีก็คือ เวลาหมึกมันดิ้นหรือหมึกมันฉีดน้ำสู้อะค่ะ แล้วเขาดิ้นถอยหลังอะ อ่า จังหวะที่เราสู้เนี่ยมันจะดีกว่านะคะ คือมีแรงที่เราสามารถเป็น power lift ในการงัดคันได้ดีกว่านะคะ ไม่เหมือนคันรุ่นแรกเนาะ เพราะเขาก็ต้องพัฒนามาจากรุ่นแรกนี่แหละ อ่ามาเดี๋ยวจะลอง อ่ะ จะลองใส่แล้วก็ลองสะบัดให้ดูนะคะแปดฟุตหกเป็นคันสำหรับตกปลาหมึกเท่านั้นนะคะ ตกปลาก็ได้นะคะ แต่หนูว่าตกกระพงอ่ะได้อยู่นะคะ แต่จะเอาไปตกปลาช่อนข้างทางก็ไม่ค่อยสนับสนุนเท่าไหร่นะ เพราะว่าความยาวเขาค่อนข้างสูงนะคะ ตีโยนตีอะไรดีค่ะ เด้งดีตีไกลแน่นอนนะคะสั่งฝับฝับแน่นอนนะคะ แล้วข้อสำคัญคือ คันเพียวกว่ารุ่นแรกเยอะนะคะ คันเพียวกว่ารุ่นแรกเยอะ เหนียวนะคะ ตัวนี้ ลูกค้าหลายคนถามว่าเหนียวขนาดยกปลาได้ไหม อันนี้หนูต้องถามเลยนะคะ ว่าแสดงว่าพี่ไม่เคยตกแน่นอนนะคะ คันตกหมึกทั่วไปนะคะ ไม่มีใครเขาใช้คันเบ็ดยกนะคะ ไม่ว่าจะตกปลาหมึกตกปลานะคะ ให้มีสวิงนะคะ หรือเราเนี่ยแหละใช้มือดึงเอ็นคือดึงเข้ามานะคะ แล้วก็เอามือดึงดึงเอ็นยกเอ็นยกปลาหมึกไว้นะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนี่โป๊จริงๆก็ถ่ายกันอย่างนี้ค่ะนี่เขาจะแนบดึงโยขึ้นดึงหมึกขึ้นมานะคะ แล้วแนบคันเบ็ดเอามือจับล็อกสายไว้นะคะ พันนิ้วล็อกแล้วก็ยกอย่างนี้ถ่ายรูปนะคะ ไม่มีใครเขายกขึ้นมาโต้งๆอย่างนี้นะคะ โอกาสที่มันจะหักก็สูงนะคะ ไม่ว่าเราจะซื้อคันแพงหรือคันถูกนะคะ อย่าใช้แบบนี้นะคะ หนูบอกไว้ก่อนเสียดายคันเบ็ดนะคะ บางคนซื้ออิมเมอร์ไลดาร์นะคะคันละสามพันนะคะ ยกหมึกไซส์ ไซส์ไม่ถึงเจ็ดขีดนะคะ รวมน้ำหนักมันด้วยนี่โหมีการเด้งเลยนะ อ้าวลูกพี่มาแล้วเดี๋ยวให้ test งัดนะหน่อยหนึ่งนะคะ แป๊บหนึ่งนะ มาพอดีเลยนะคะ ได้ต่อนะคะ เนี่ยไร้รอยต่อนะคะไร้รอยต่อนะคะ ลูกค้าจัดโปรนะคะ ไม่ว่าจะทางสาย TikTok ทาง Facebook ทาง YouTube นะคะ ช่วงนี้ลูกพี่หนูคึก TikTok นะคะ จัดโปรจาก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ เหลือ เก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ ค่าส่งครั้งละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งนะคะ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะคะ แล้วก็ไม่จำนวนไม่มีจำนวนขั้นต่ำนะคะ จะสั่ง แปด คัน เก้า คัน สิบ คันก็ได้นะคะ ให้อยู่ใน สิบ คันนี้นะคะ ค่าส่ง หนึ่งร้อย บาทนะคะ โอนเงินก่อนส่งเท่านั้นนะคะ นะ บางคนถามมีขั้นต่ำไหมพี่ ผมต้องสั่งกี่คันได้ราคานี้เอาไปเลยคันเดียวหนูก็ให้นะคะ แต่ถ้าสั่งกันหลายๆคนรวมกันเนี่ย ก็จะได้ราคาที่ถูกลงก็คือประหยัดค่าส่งนะคะ ได้แบบแบบเมื่อกี้เลยนะคะ งัดเหมือนตกปลานะคะ แต่แนะนำว่าถ้าจะเอาไปยกปลาไม่ควรนะคะ ยังไงก็ต้องมีสวิงยาวช้อนเนาะ ไปแล้วนะจ๊ะกับ SUMO BBQ แปดจุดหก ไอกะเท่านั้น